สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บกระถินนั่นเอง เก็บกระถินไปทำไมน่ะหรอคะเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นกระถินที่บ้านนะคะ ทุกคนคือยอดสวยมากค่ะ ยอดของน้องนะคะ ก็กำลังอวบๆเลยค่ะ ทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นกระถินที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน เก็บไปร้อนไปนะคะ ทุกคนแดดร้อนเราก็ได้เจ้านี่มาด้วยค่ะ
มาก
ทุกคนคือเม็ดกระถินนั่นเองอ่ะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
มา
เราก็จะตำส้มตำนั่นเองนั้นนะคะ
จาก
เราก็เอากุ้งมาลวกค่ะ ทุกคนโหกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ทุกพอลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ
คน
เราก็มาตำส้มตำกันค่ะทุกคน
พริก
ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นพริกแห้งผสมกับพริกสดนะคะ แล้วก็เอาพริกลงไปตำกับกระเทียมเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมาโขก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 ค่ะ สิ่งนี้นะคะก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือน้ำปลาร้านั่นเองกลิ่นน้ำปลาร้าก็คือมาแล้วนะคะ ทุกคนคือหอมน้ำปลาร้ามาก ก็ใส่ลงไปประมาณสามช้อนได้นะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ผงนัวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงผงนัวนะคะ
นะคะ
เราก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ทุกคนอร่อยนัวๆเลยค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะน้ำปลานะคะ ทุกคน แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ
แล้วก็
ทุกคนกลิ่นของมะนาวก็คือหอมมากๆเลยค่ะ ทุกคนน้ำลายก็ไหลไปนะคะ ทุกคนอ่ะล้อเล่นค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นค่ะ เส้นมะละกอแล้วก็นี่เลยค่ะ เส้นงูเขียวนะคะ ทุกคนเขียวนะคะ
เส้นงู
เราก็ไปแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเขาก็จะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบพอเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ
พอเสร็จ
ทุกคนลงไปตำแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ทุกคน เม็ดกระถินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะส้มตำงูเขียวใส่กุ้งสดของเรา
อันนี้คือ